Presented by หมูกระทะชาวร็อค 10 อันดับ เรือลับที่มีอยู่จริงกับภารกิจที่ถูกปิดเป็นความลับ เรือลับจะมีลักษณะเป็นเรือสอดแนม หรือเรือลาดตระเวน ซึ่งเป็นเรือที่มีลักษณะเฉพาะที่มีวัตถุประสงค์ในการสร้าง เพื่อใช้ปฏิบัติการรวบรวมข้อมูลข่าวกรอง ซึ่งโดยปกติจะใช้วิธีการดักฟังทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความซับซ้อนสูง รวมไปถึงเรือที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อใช้ทดลองนวัตกรรมใหม่ๆ รวมไปถึงการปฏิบัติภารกิจลับต่างๆ มีเรือลับมากมายที่ถูกปกปิดและซ่อนไว้จากสายตาของสาธารณชน โดยเฉพาะเรือดำน้ำซึ่งจะถูกเรียกว่ายุทธการใต้สมุทร อีกทั้งเรือลับโดยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเรือที่ปลอมตัวเป็นเรือพลเรือน เนื่องจากเหตุผลที่ว่าจะต้องทำการสอดแนมอยู่ในพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานาน ซึ่งโดยปกติแล้วเรือลับจะถูกควบคุมโดยรัฐบาลของประเทศนั้นๆ เนื่องจากเรือลับแต่ละลำจำเป็นต้องใช้ต้นทุนที่สูง อีกทั้งยังต้องใช้อุปกรณ์ขั้นสูงด้วย ซึ่งเรือลับโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นส่วนสำคัญของกองทัพเรือของประเทศ แม้ว่าเรือลับเหล่านั้นจะถูกดำเนินการโดยหน่วยสืบราชการลับก็ตาม ซึ่งปฏิบัติการส่วนใหญ่ยังคงเป็นความลับที่ได้รับการปกป้อง อีกทั้งเรือลับบางลำก็ยังคงล่องไปในมหาสมุทรของโลก เพื่อปฏิบัติภารกิจลับให้กับรัฐบาลของตน และนี่คือ 10 อันดับเรือลับที่มีอยู่จริงกับภารกิจที่ถูกปิดเป็นความลับครับ อันดับ 10 เรือออสเตอร์หมายเลข A52 เรือออสเตอร์หมายเลข A52 เป็นหนึ่งเรือลับของกองทัพเรือเยอรมันที่ปฏิบัติภารกิจด้านข่าวกรอง ซึ่งการออกแบบดั้งเดิมของตัวเรือมีวัตถุประสงค์ในการรวบรวมข้อมูลเชิงกลยุทธ์ของกองทัพเรือสหภาพโซเวียต โดยเรือลับลำนี้จะมีลูกเรือประมาณ 36 คน ในขณะที่จะมีช่างเทคนิคและผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวกรองที่มากถึง 40 คน อีกทั้งเรือออสเตอร์ A52 ยังถูกสร้างขึ้นโดยที่ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงที่ช่างเทคนิคบนเรือเก็บรวบรวมได้จะมาจากเซ็นเซอร์หลายตัว รวมไปถึง hydroacoustic หรือเครื่องดักฟังเสียงใต้น้ำ electro-optical หรือกล้องตรวจการ รวมไปถึง electromagnetic หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเกือบทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ตรวจจับที่มีประสิทธิภาพสูง เรือออสเตอร์ A52 ลำนี้ได้เคยถูกใช้เป็นเรือเตือนภัยขั้นสูง โดยจะใช้การขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลคู่ที่สามารถเดินทางได้ไกลกว่า 5,500 ไมล์ทะเล หรือ 1,186 กิโลเมตร และมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่มากกว่า 21 นอต หรือ 38.89 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยกองทัพเรือเยอรมันได้จัดประเภทของออสเตอร์ A52 ให้เป็นเรือบริการเดินสมุทร แม้ว่าหน้าที่หลักของมันคือการได้มาซึ่งข่าวกรองเพื่อสนับสนุนกองทัพเรือเยอรมันและพันธมิตรของนาโต อันดับ 9 เรือวิจัยนิวเคลียร์ NR1 เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มีขนาดเล็กที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นจนถึงปัจจุบัน มันมีชื่อเรียกว่า NR1 โดยเรือ NR1 ได้เข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐในปี 1969 ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ 3 คน ลูกเรือ 8 คน และนักวิทยาศาสตร์ 2 คน ประจำการอยู่ภายในเรือ โดยเรือดำน้ำลำนี้จะมีความยาวน้อยกว่า 45 เมตร ซึ่งการปฏิบัติการโดยทั่วไป เรือ NR1 จะถูกลากลงทะเลโดยเรือสนับสนุน จากนั้นก็จะดำดิ่งลงสู่ระดับความลึก 900 เมตร ซึ่งได้มีการติดตั้งแขนหุ่นยนต์สำหรับกู้คืนสิ่งของจากพื้นทะเล หรือนำสิ่งของไปวางไว้ที่นั่น ซึ่งเรือ NR1 ได้ถูกใช้ในการปฏิบัติภารกิจอย่างลับๆ ตั้งแต่ช่วงปี 1970 ไปจนถึงปี 1980 มีเจ้าหน้าที่และลูกเรือ 35 คน และนักวิทยาศาสตร์ 10 คนที่ได้รับมอบหมายให้อยู่ในหน่วย NR1 ซึ่งอาศัยอยู่ในเรือสนับสนุน โดยทุกคนจะต้องผ่านการสัมภาษณ์ส่วนตัวกับผู้อำนวยการฝ่ายขับเคลื่อนนิวเคลียร์ของกองทัพเรือ ก่อนที่ในปี 1982 พลเรือเอกไฮแมนวิกโอเวอร์ผู้ที่กำกับการพัฒนาเรือ NR1 เขาได้กำหนดให้เรือดำน้ำลำนี้เป็นเรือสำหรับงานวิจัยอย่างเป็นทางการ นั่นจึงทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากรัฐบาลอื่นๆ เกี่ยวกับกิจกรรมของเรือ NR1 ทั้งในและนอกน่านน้ำของสหรัฐอเมริกาได้อย่างอิสระ อันดับ 8 USS Pueblo USS Pueblo เป็นเรือวิจัยสิ่งแวดล้อมแบนเนอร์คลาสที่ถูกนำมาดัดแปลงเพื่อใช้สำหรับกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเอเจอร์และถือเป็นเรือที่อยู่ในฐานะเรือสายลับที่ดำเนินการโดยกองทัพเรือสหรัฐและสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งจะทำหน้าที่สอดแนมและดักฟังการสื่อสารของข้าศึกรวมไปถึงการรวบรวมข่าวกรองบริเวณนอกชายฝั่งและน่านน้ำของสหรัฐ กระทั่งในปี 1968 เรือ USS Pueblo ได้ถูกโจมตีและถูกเข้ายึดโดยกองกำลังเกาหลีเหนือ ซึ่งทางเกาหลีเหนือระบุว่าเรือ USS Pueblo จงใจเข้าไปในน่านน้ำบริเวณเกาะเรียวของเกาหลีเหนือในระยะ 7.6 ไมล์ทะเลหรือ 14 กิโลเมตร ซึ่งข้อมูลและอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมดได้ตกไปอยู่ในมือของเกาหลีเหนือ เนื่องจากลูกเรือมีเวลาไม่มากพอที่จะทำลายหลักฐานต่างๆ ซึ่งได้ช่วยให้เกาหลีเหนือและสหภาพโซเวียตเข้าใจถึงข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์ที่เป็นอยู่ โดยลูกเรือชาวอเมริกันคนหนึ่งถูกสังหาร ในขณะลูกเรือที่เหลืออีก 82 คนถูกจับเป็นเชลยศึก ก่อนที่ 11 เดือนหลังจากนั้นจะถูกปล่อยตัวไปยังเกาหลีใต้ อันดับ 7 โกลมาร์ เอ็กซ์พลอเรอร์ โกลมาร์ เอ็กซ์พลอเรอร์ ถูกสร้างขึ้นโดย Howard Hughes โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ขุดก้อนแมงกานีสจากพื้นมหาสมุทร อย่างไรก็ตาม ภารกิจที่แท้จริงของมัน คือเพื่อให้กองทัพเรือสหรัฐใช้ในการกู้เรือดำน้ำ K129 ของสหภาพโซเวียตที่จมลงสู่พื้นมหาสมุทร โครงการนี้ถูกเรียกว่าโครงการอซอเรียน ซึ่งถูกดำเนินการโดยสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐ หรือ CIA ที่ต้องการยกซากเรือดำน้ำ K129 ไปยังบริเวณอ่าวเปิด โดยที่ไม่ให้มีใครสังเกตเห็น ซึ่งในปี 1974 เรือโกลมาเอ็กซ์พลอเรอร์สามารถกู้เรือดำน้ำ K129 ได้บางส่วน โดยซากศพของลูกเรือชาวโซเวียตได้ถูกเก็บกู้และฝังไว้ พร้อมกับวิดีโอเทปงานศพที่ถูกมอบให้กับรัฐบาลรัสเซียในปี 1992 การดำเนินการกู้เรือดำน้ำทั้งหมดได้รับการบันทึกวิดีโอไว้โดย CIA ก่อนที่ในปี 1977 กองทัพเรือสหรัฐจะใช้เงินประมาณ 2 ล้านดอลลาร์ในการเตรียมเรือเพื่อเข้าสู่กองเรือสำรองที่อ่าวซุยซัน ก่อนที่ต่อมาจะถูกดัดแปลงให้เป็นเรือขุดเจาะใต้ทะเลลึกในชื่อ GSF Explorer กระทั่งในปี 2015 เรือลำนี้จะถูกปลดระวาง เนื่องจากความลับส่วนใหญ่ยังไม่เป็นที่รู้จักของสาธารณชน อันดับ 6 HMS Echo HMS Echo เป็นเรือขนาดเล็กที่ทำหน้าที่เป็นเรือสำรวจอุทกศาสตร์ทว่าเรือลำนี้มีหน้าที่หลายบทบาท ซึ่งได้รับหน้าที่จากกองทัพเรือสหราชอาณาจักร หรือราชนาวีที่สามารถเดินทางไกลในระยะยาว และไปได้ทุกที่บนผืนน้ำของโลกนี้ ซึ่งในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 เรือ HMS Echo ได้ถูกส่งไปยังตะวันออกอันไกลโพ้น รวมไปถึงมหาสมุทรอินเดีย ด้วยการเดินทางในระยะเวลา 5 ปี ซึ่งสาเหตุที่เรือสายลับลำนี้สามารถรองรับภารกิจที่ยาวนานเช่นนี้ได้ เนื่องจากวิธีการเฉพาะในการปรับใช้ จะมีลูกเรือ 88 คนที่จะถูกกำหนดให้กับเรือลำนี้ โดยการหมุนเวียนลูกเรือ ซึ่งจะมีลูกเรือประมาณ 48 คนคอยทำหน้าที่บนเรือ และส่วนที่เหลือจะใช้เวลาสันทนาการและพักผ่อนอยู่บนฝั่ง รวมไปถึงการฝึกขั้นสูง และหน้าที่ข่าวกรองอื่นๆ โดยเรือจะใช้เวลาในทะเล 75 วัน และใช้เวลาบนฝั่ง 30 วัน การปฏิบัติหน้าที่โดยส่วนใหญ่ของเรือ HMS Echo นอกจากการหาข่าวแล้ว ยังมีการสนับสนุนโดยตรงแก่เรือดำน้ำ รวมไปถึงการให้ข้อมูลอุทกศาสตร์แบบเรียลไทม์ อีกทั้งเรือ HMS Echo ยังถูกใช้ในการปราบปรามโจรสลัดโซมาเลีย และก็ถือเป็นเรือธงของปฏิบัติการต่างๆทั่วโลก อันดับ 5 USS Parche ตลอดระยะเวลา 30 ปี ในปฏิบัติการเรือดำน้ำของสหรัฐอเมริกา USS Parche เรือดำน้ำโจมตีเร็วแบบ Sturgeon Class ถือเป็นเรือดำน้ำที่ได้รับรางวัลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งตลอดการปฏิบัติภารกิจของ USS Parche เรือลำนี้ได้รับรางวัล Presidential Unit Citation มากถึง 9 รางวัล รางวัล Navy Unit Commendation มากถึง 10 รางวัล และรางวัล Navy Expeditionary Medal มากถึง 13 เหรียญ หลังจากที่ได้รับการปรับเปลี่ยนในปี 1978 USS Parche ได้กลายไปเป็นเรือที่มีส่วนร่วมกับสำนักงานลาดตระเวนใต้น้ำแห่งชาติของสหรัฐ ซึ่งจะถูกใช้ในการปฏิบัติภารกิจ การลาดตระเวนในมหาสมุทรแปซิฟิก และนอกชายฝั่งของสหภาพโซเวียต โดยในปฏิบัติการ Ivy Bells ซึ่งเป็นปฏิบัติการร่วมกัน ระหว่างกองทัพเรือสหรัฐ สำนักข่าวกรองกลาง และสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งมีภารกิจสำคัญในการตรวจจับสายสื่อสารใต้น้ำของสหภาพโซเวียต ในช่วงสงครามเย็น โดยนักดำน้ำได้ติดตั้งเครื่องดักฟังบนสายเคเบิลก่อนที่เรือดำน้ำจะลักลอบดึงข้อมูล และแอบบันทึกเทปการสนทนาระดับสูงสุดของสหภาพโซเวียต อันดับ 4 USS Potomac แรกเริ่มเดิมที USS Potomac ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเรือเร็วในการเป็นเรือยามฝั่ง ก่อนที่ในปี 1936 กองทัพเรือสหรัฐจะทำการซื้อและแก้ไขมัน เพื่อใช้เป็นเรือยอชต์ของประธานาธิบดีแฟรงคลินโรสเวลล์ซึ่งในปี 1941 โรสเวลล์ได้ประกาศว่าเขากำลังจะออกทริปตกปลาโดยใช้เรือ USS Potomac โรสเวลต์ได้ออกเดินทางพร้อมกับแขกจำนวนมาก ซึ่งหลังจากที่ล่องเรือออกไปได้ไม่นาน แขกของประธานาธิบดีก็พากันขึ้นฝั่ง ก่อนที่เรือ USS Potomac จะแล่นไปพบกับเรือลาดตระเวนหนัก USS Augusta ซึ่งโรสเวลต์ได้ย้ายไปยังเรือลำนั้น และปล่อยให้เรือ USS Potomac แล่นไปในทะเลอย่างไร้จุดหมาย โดยที่ได้มีการทำเนียนว่าโรสเวลต์ยังอยู่บนเรือ USS Potomac และได้ทำให้สื่อมวลชนหลงกลเชื่อว่าโรสเวลต์กำลังพักผ่อนอยู่บนเรือยอชต์ของเขา เรือ USS Augusta ได้เดินทางไปยังอ่าวพลาเซนเทีย เพื่อไปพบกับเรือหลวง Prince of Wales ที่มีวินสตันเชอร์ชิลนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรเดินทางมาด้วย ก่อนที่ทั้งสองจะทำการประชุมลับกัน เพื่อสร้างกฎบัตรแอตแลนติก และได้ทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าใกล้สงครามในยุโรปอีกก้าว โดยโรสเวลต์ยังคงใช้เรือ USS Potomac เป็นเรือยอชต์ของประธานาธิบดีต่อไป จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปี 1945 อันดับ 3 USS Halibut USS Halibut เป็นเรือดำน้ำชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับการยิงขีปนาวุธในทะเล โดยได้มีการติดตั้งขีปนาวุธร่อนปลายนิวเคลียร์เลกูรัส ก่อนที่เรือ USS Halibut จะได้รับการดัดแปลงให้เป็นเรือเฉพาะกิจ ซึ่งพื้นที่ว่างเดิมบนเรือที่ใช้สำหรับติดตั้งขีปนาวุธได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่ให้มีอุปกรณ์พิเศษเพื่อใช้สนับสนุนปฏิบัติการบนก้นทะเล ซึ่งบทบาทใหม่ของเรือ USS Halibut จะคล้ายกับเรือ USS Parche ในอันดับที่ 5 นั่นคือเรือที่อยู่ในฐานะเรือจารกรรมข้อมูลที่สนับสนุนปฏิบัติการไอวี่เบลส์และปฏิบัติการใต้ทะเลอื่นๆ นอกจากนี้เรือ USS Halibut ยังถูกใช้ในการสำรวจเรือดำน้ำ K129 ของสหภาพโซเวียตที่จมอยู่ในระหว่างการพยายามกู้คืนของเรือโกลมาเอ็กซ์พลอเรอร์ในอันดับที่ 7 ซึ่งตั้งแต่ปี 1965 ไปจนถึงปี 1976 เกือบทั้งหมดของภารกิจที่ถูกดำเนินการโดยเรือ USS Halibut ถือว่าประสบความสำเร็จหลายประการ และสำคัญต่อรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งภารกิจส่วนใหญ่ยังคงเป็นความลับที่ได้รับการปกป้อง อันดับ 2 ยานต้า ยานต้าเป็นเรือที่ค่อนข้างเป็นรุ่นใหม่ของกองทัพเรือรัสเซียซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองและแม้ว่าในปัจจุบันจะยังไม่เป็นที่ทราบถึงขีดความสามารถทั้งหมดของมันแต่อย่างน้อยสำหรับประชาชนทั่วไปข้อมูลที่กองทัพเรือสหรัฐเปิดเผยนั่นก็คือเรือยานต้าลำนี้จะทำหน้าที่เสมือนยานแม่ของเรือดำน้ำขนาดเล็กหลายลำที่สามารถปฏิบัติการใต้ทะเลได้ในระดับความลึกที่มากซึ่งเรือดำน้ำขนาดเล็กเหล่านี้เชื่อว่าน่าจะมีความสามารถในการดึงข้อมูลจากเคเบิลใต้น้ำรวมไปถึงความสามารถในการขัดขวางการสื่อสารระหว่างประเทศ ทว่าเรือยานต้าได้ถูกจัดประเภทอย่างเป็นทางการให้เป็นเรือวิจัยทางทะเลซึ่งจะทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลผ่านเซ็นเซอร์บนตัวเรือรวมไปถึงเรือดำน้ำขนาดเล็กที่จะคอยสนับสนุนอย่างไรก็ตามเรือสายลับลำนี้ก็ถูกจับตามองโดยกองทัพเรือสหรัฐและกองกำลังทางเรือของนาโตซึ่งปฏิบัติการหลายอย่างของเรือยานต้าบางครั้งก็มีการรายงานว่ามันมักจะลอยอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับจุดของสายเคเบิลใต้น้ำอีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ในปี 2020 กองทัพเรือบราซิลได้ตรวจพบเรือยานต้าอยู่ใกล้กับสายเคเบิลใต้น้ำของบราซิลแต่ทางรัสเซียก็เพิกเฉยต่อคำถามของชาวบราซิลก่อนที่เรือยานต้าจะออกจากจุดเกิดเหตุ อันดับ 1 ซีชาโด ในปี 1984 บริษัทล็อกฮีดและกองทัพเรือสหรัฐได้ทำงานร่วมกันกับสำนักโครงการวิจัยขั้นสูงด้านกลาโหมหรือดาป้าเพื่อออกแบบเรือที่สามารถใช้เทคโนโลยีล่องหนได้โดยจุดประสงค์ของโครงการนี้คือการทำให้เรือบนผิวน้ำสามารถซ่อนตัวจากการตรวจจับทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ โครงการนี้ถือว่าเป็นความลับอย่างมากและตัวเรือก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะซึ่งถูกสร้างขึ้นภายในเรือ Hughes Mining Barge เรือขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับโครงการอซอเรียนที่ได้ถูกกล่าวถึงไปในอันดับที่ 7 โดยเรือล่องหนลำนี้มีชื่อว่าซีชาโดและมันก็ถูกทดสอบในช่วงเวลากลางคืนเพื่อปิดเป็นความลับให้พ้นสายตาของสาธารณชนโดยในช่วงเวลากลางวันเรือจะถูกนำขึ้นไปไว้บนอู่ลอยที่ถูกปิดบังอย่างมิดชิดโดยเรือซีชาโดได้ถูกเก็บรักษาไว้เป็นความลับมาอย่างยาวนานกว่า 7 ปี ประชาชนได้เริ่มเรียนรู้ถึงการดำรงอยู่ของเรือซีชาโดในปี 1993 เมื่อกองทัพเรือสหรัฐได้ประกาศความสำเร็จของโครงการนี้และได้มีการย้ายเรือซีชาโดไปยังฐานทัพเรือซานดิเอโกโดยภารกิจหลักของเรือซีชาโดคือการใช้ไว้เป็นฐานยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานเพื่อป้องกันกองเรือบรรทุกเครื่องบินจากเครื่องบินของข้าศึก